ครับก็ขอสวัสดี ทุกๆคนนะครับที่ กำลังเปิดคลิปนี้ดูอยู่ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา พา ทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เรียนภาษาอังกฤษ จากการอ่านหนังสือ นอกเวลาซึ่งเป็น นวนิยาย ที่จะนำมาเรียนกันในวันนี้ก็จะเป็น เรื่อง A Little Princess A Little Princess นะครับ เจ้าหญิงน้อยผู้ทรนง นะครับจาก สำนักพิมพ์ Oxford University Press นะครับ ก็ C1 Book นำมาขาย ซื้อมาอ่านเป็น Stage 1 เป็นหนังสืออ่านสำหรับผู้เริ่มต้น จะมีวงคำศัพท์อยู่ประมาณ 400 คำ ก็มาลองดู เราจะติดตามกันไปเป็น ตอนๆนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องราว มันน่าสนใจแล้วก็อ่านหรือฟังแล้ว เข้าใจ อ่านให้ฟังแล้วเข้าใจ แล้วแปลให้ฟังด้วยว่า แต่ละอันมันหมายความว่ายังไงแล้วก็จะบอก เขาเรียกว่าอะไรดีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้คำศัพท์แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ให้ด้วย จากการฟังเรื่องราวที่มันมีคำศัพท์แบบง่ายๆที่เขามีการ ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ให้เราได้ ลองเอาไปใช้ลองดูนะครับเริ่มต้นเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ติดตามตอนแรกของ A Little Princess ได้ณบัดนี้ ครับสำหรับตอนแรกนี้เริ่มต้น ในตอน School in England โรงเรียนในประเทศอังกฤษนะครับ One cold winter day, a little girl and her father arrived in London. One cold winter day ปกติเราจะได้ยินคำว่า one day ซึ่งแปลว่าวันหนึ่งนะครับวันหนึ่ง แต่นี้มีคำว่า one cold winter day ด้วย นะครับ วลีนี้ สำคัญเราจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตในการใช้วลีมากๆนะครับสำหรับคนไทยนะจะมีปัญหาการใช้ วลีพอสมควรโอ้โห <laughs> แหมมีปัญหาการใช้ภาษาไทยเหมือนกันครับ พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับคนไทย ก็จะแปลว่า วันหนึ่ง ในฤดูหนาว ที่เหน็บหนาว นะครับ วันหนึ่งในฤดูหนาวอันแสนเหน็บหนาว One cold winter day One winter day ก็คือวันในฤดูหนาวใช่ไหมครับวันแต่ว่า one day เนี่ย one day เนี่ยมันถูกแยกออกจากกัน เพราะมันมีคำขยายมาอีกคือคำว่า cold กับ winter เอามาวางไว้ว่าเป็นวันในฤดูหนาวที่หนาววันหนึ่งนะฮะถ้าแปลตาม ลำดับอย่างเงี้ย วันในฤดูหนาวที่หนาววันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งในฤดูหนาวอันแสนเหน็บหนาวอันนี้ผมพยายามที่จะแปล A little girl little ก็แปลว่า เล็กเล็กหรือน้อยนะครับ little girl girl ก็เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ก็ใช้คำว่า a little girl and her father แล้วก็พ่อของหล่อน her father พ่อของหล่อนใช่ไหมครับ her father arrived in London arrived arrived in London arrived ตัวนี้ก็แปลว่ามาจากคำว่า arrive ที่แปลว่ามาถึง มาถึงในลอนดอนกรุงลอนดอน Sarah Crewe was 7 years old. Sarah Crewe was 7 years old. Sarah Crewe อายุ 7 ปี อันนี้แปลง่ายนะครับ แต่ว่า was นะครับ เป็น was เป็นอดีต เราพูดถึงเรื่องราวในอดีต เพราะฉะนั้นไม่ใช่ Sarah Crewe is 7 years old โอเค มันก็เป็นที่เข้าใจอยู่ แต่ว่าจะให้ถูกก็เป็น Sarah Crewe was 7 years old ซึ่งเป็นช่องที่ 2 ของ is ใช่ไหมครับ แต่ใช้กับเอกพจน์ จำไว้เลยนะครับ ถ้าพหูพจน์จะเป็น were แต่ Sarah Crewe มีคนเดียวก็ใช้ Sarah Crewe was 7 years old and she had long black hair and green eyes. And she had long black hair and green eyes. ประโยคใน อดีตอีกแล้วหล่อนมีนะครับ มีอะไร had ตัวนี้ had มาจาก has เป็นช่องที่ 2 had หล่อนมี long black hair long แปลว่ายาว black แปลว่าสีดำใช่ไหม hair แปลว่าผม ผมดำยาว ผมสีดำยาว and green eyes green eyes ตาสีเขียว โอเค ถ้าแปลตามตัวก็แปลว่าตาสีเขียว แต่ไม่รู้ว่าจะแปลตามตัวหรือเปล่า ยังไม่ทราบนะครับว่าสำนวนนี้ เพราะเราเคยได้ยินครับว่า นัยน์ตาสีฟ้า แต่ไม่เคยได้ยินนัยน์ตาสีเขียว โอเค ให้เป็นการบ้านไปถามคุณครู ผู้รู้จริง นะครับ ลองดูว่า green eyes ที่เขาพูดถึงเนี่ย จะมีความหมายว่านัยน์ตาสีฟ้าหรือเปล่า หรือจะแปลตามตัวเลยว่านัยน์ตาสีเขียว มันมีไหมนัยน์ตาสีเขียว อ่ะถ้าใครมีความรู้ก็บอกกันนะครับ เพราะว่านี่ก็ไม่ได้รู้ไปเสียหมดทุกเรื่อง อ่ะ ต่อไปครับ She sat in the cab next to her father and looked out of the window at the tall houses and the dark sky. She sat in the cab. Sat ก็มาจาก sit ที่แปลว่านั่งเป็นช่องที่2ใช่ไหมครับ In the cab cab ในที่นี้นะครับ cab cab แปลว่ารถม้ารับจ้างนะ Next to แปลว่าถัดจาก her father พ่อของหล่อน and looked out of the window. Looked สังเกตนะครับ looked out look out นั่นเอง มองออกไป เป็นอดีตก็เติม ed แต่ออกเสียงว่า looked looked out of the window มองออกไปนอกหน้าต่าง มองออกไปที่ไหนก็จะใช้ at ใช่ไหมครับ เพื่อบอกจุดหรือตำแหน่งที่มอง Look at the tall houses มองไปที่บ้านหลังสูงๆเรียงรายกันอยู่เนี่ย houses หลายหลังด้วย ถ้าเป็นคำนี้เป็น house เป็นเสียง hissing sound houses houses house เสียงท้ายของ house เป็น s เวลาเติม es ลงไปก็ houses นะครับ เป็น hissing sound. Tall houses. Look at the tall houses and the dark sky แล้วก็ท้องฟ้าที่มืด แสดงว่ามันน่าจะมืดมืดแล้วนะครับ ต่อเลยนะครับ What are you thinking about Sarah? Mr. Krill asked. What are you thinking about Sarah? Mr. Krill asked. Mr. Krill ถามว่าซาร่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ลูกกำลังคิดอะไรอยู่ What are you thinking about Sarah? คิดเรื่องอะไรอยู่ คิดเกี่ยวกับอะไรอยู่นะครับ ทีนี้ก็ทบทวนคำศัพท์นิดหนึ่งนะครับ England หมายถึงประเทศอังกฤษ Cold หนาวหรือเย็น Winter ฤดูหนาว Little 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 princess นะครับ ก็คือเล็กหรือน้อย Arrive arrive พ่นลมนิดหนึ่งในการออกเสียง พ่นลมตัว v v นะครับ arrive แปลว่ามาถึง London กรุงลอนดอน Long long ยาว Sat มาจาก sit แปลว่านั่ง cab ก็คือรถม้ารับจ้าง next to แปลว่าถัดจาก look out of แปลว่ามองออกไป tall แปลว่าสูง dark แปลว่ามืด think about แปลว่าคิดเกี่ยวกับ ask แปลว่าถาม เรื่องราวในตอนแรกก็เริ่มต้นเพียงแค่เท่านี้ก่อน ก็ขอให้ติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ